ครับสวัสดีวันที่ 18 มกราคม 2568 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยตอนนี้เรามาก็รถด่วนพิเศษขบวนที่ 13 นะขบวนที่ 13 จากต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรไปทางสถานีเชียงใหม่นะครับผมนะโดยใช้รถจักร QSY 5238 5238 ทำการตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดพิจิตรแล้วนะอยู่ที่ตะพานหินแล้วกำลังล้อหลีกนะครับเข้าทางหลีกรถด่วนพิเศษเหมือนกันอุตราวิถีขบวนที่ 10 ที่ตะพานหินตอนนี้เราก็เลี้ยวนะครับผมนะค่อยๆเลี้ยวด้วยความระมัดระวังนะครับผมนะเพื่อเข้าทางหลีกที่ตะพานหินสถานีตะพานหินนี่ก็อยู่ที่ตำบลตะพานหินอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับผมนะที่นี่เขามีที่สิ่งที่แกจะสังเกตเห็นได้ง่ายๆก็คือจะมีสะพานไม้ข้ามทางรถไฟนะแล้วก็จะมีป้ายเขียนว่าตะพานหินนะครับผมเขียนด้วยสีขาวบนพื้นไม้สีดำนะขอบขาวนะครับนะสังเกตดูให้ดีนะว่าเขาเขียนด้วยคำว่าตะพานหินหรือสะพานหินนี่นะครับผมนู่นนายสถานีเขาก็ให้สัญญาณเขียวเรียบร้อยแล้วเข้ามาเข้ามานะเราก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าไปเพื่อเข้าหลีกนะครับกับขบวน10นะครับผมกับขบวน10นะครับผมนะเป็นรถอุตราวิถีจากเชียงใหม่ไปทางสถานีกลางกรุงเทพเช่นกันนะต่างคนต่างพิเศษใครมาก่อนเข้าหลีกก่อนใครมาก่อนเข้าหลีกก่อนเขาว่าอย่างนั้นเลยนะครับนี่ก็คือความสวยงามนะในยามกี่โมงในตะพานหิน ตี 2นะครับตะพานหินตี 1:35นะครับผมนะตี 1:35นะนอนะครับผมนะก็เราเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 17 แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้มันวันที่ 18 แล้วเพราะมันข้ามศูนย์มาก็เป็นวันที่ 18 ตอนเวลาตี 1:35 นนะครับก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาโดยการดูสัญญาณในสถานีเขาก็ให้สัญญาณไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะให้สัญญาณแดงเราจะปิดคันบังคับการลงห้ามล้อหยุดขบวนรถล้อหลีกขบวน 10 นะครับผมนะก็จะหลีกกันอย่างนี้นะเดี๋ยวมีขบวนอะไรบ้างอ่ะมี 13 มี 10 นะครับผมนะแล้วก็มีอะไร52นะครับผมนะที่จะต้องหลีกแถวๆนี้ครับผมนะหลีกกันนะครับผมมาแล้วขบวน10มาแล้วโหเปิดไฟสว่างจ้าใครบอกไฟรถไฟชีวิตไฟไม่สว่างแกมาจ้องสัก5 นาทีไม่เล่านะ จ้องห้ามกระพริบตาสัก5 นาทีสำหรับฉันว่าตาบอดแน่ๆนะครับผมนะไฟก็สว่างจริงๆนะครับผมไฟก็สว่างจริงๆนะครับนี่ก็หลีกนะครับผมนะกำลังหลีกขบวน10อุตราวิถีนะครับผมเชียงใหม่กรุงเทพส่วนเราก็กรุงเทพเชียงใหม่นะครับผมนะสำหรับผู้โดยสารที่มากระซิบบอกว่าพี่ทัศน์นี่คือบนนี้ปกติมันไม่จอดตะพานหินไม่ใช่หรือมันไม่จอดแล้วมันจอดดีนี่บ้านผมอยู่ตะพานหินนะปกติผมต้องไปลงพิจิตรแล้วผมจะต้องขึ้นรถมาตะพานหินผมลงได้ไหมพี่ทัศน์เองอยากจะลงอย่าอะไรกันเรื่องของเก่งเลยนะครับผมนะก็รถมันจอดแล้วอยากทำอะไรก็ทำเลยนะพี่ทัศน์ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอก นะก็ถึงบ้านแกแล้วแกไม่ลงทำไมไม่ลงอะก็ลงไปที่รถมันจอดขนาดนี้แล้วนะแกก็ลงไปด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับผมนะแต่รถมันก็ไม่ได้จอดหลีกอย่างนี้ตลอดทุกครั้งนะครับไม่แน่นะครับผมนะแล้วแต่รถช้ารถไวนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เกิดความมั่นอกมั่นใจนะครับผมว่าค่อยๆลงดีๆแล้วกันต่อไปก็เราจะไปที่สถานีพิจิตรนะครับผมนะสถานีพิจิตรเลยนะครับอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรนะที่สถานีพิจิตรนี่รถด่วนขบวนที่13ของเราก็ทำการจอดรับส่งผู้โดยสารผู้โดยสารมีความประสงค์นะจะลงสถานีพิจิตรก็เตรียมสิ่งของสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับผมนะรอรถหยุดนิ่งก่อนแล้วก็ค่อยลงไปส่วนผู้โดยสารที่จะไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่13นะก็เตรียมขึ้นมาเลยรอรถหยุดนิ่งก่อนเช่นเดิมนะครับนะญาติพี่น้องก็ไม่ต้องขึ้นมาส่งบนขบวนรถนะครับผมนะเดี๋ยวขึ้นมาแล้วรถออกแกลงไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะเป็นข่าวเป็นข่าวว่าโอ้ยคนพิจิตรขึ้นมาส่งญาติบนขบวนรถนะเขาห้ามนะยังจะขึ้นมาอีกนะติดรถไปโน่นไปลงพิโลกนะเพราะรถมาจอดพิโลกโน่นอายเขาไหมอายเขาไหมแล้วนะโอ้ยคนพิจิตรก็อายเขาเลยครับผมนะโอเคนะครับนะพิจิตรนะครับผม นะครับพิจิตรก็ถึงตี 2ออกตี 2:01นะครับผมนะก็ขอมอบให้ท่านที่อยู่ที่ตะพานหินและพิจิตรเพราะว่าฉัน ผ่านกลางค่ำกลางคืนแล้วก็เสียอกเสียใจนะไม่ต้องน้อยอกน้อยใจก็ดูเป็นบรรยากาศเวลากลางค่ำกลางคืนเนาะส่วนกลางวันเนี่ยใครที่ทำขบวนรถผ่านก็ไปบอกเขาแล้วกันบอกถ่ายให้ฉันดูหน่อยนะแต่ส่วนพิทัศน์ส่วนมากจะผ่านแต่กลางค่ำกลางคืนนะครับผมจะผ่านแต่กลางค่ำกลางคืนเพราะรถมันจะออกจากเชียงไอ้กรุงเทพอ่ะมันจะออกมาตอนเย็นๆหรือว่าจะออกจากต้นปลายทางที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยต้นทางเชียงใหม่มาก็ออกเย็นๆเพราะงั้นก็จะผ่านแถวพิจิตรแถวอะไรเงี้ยมืดค่ำดึกดื่นอย่างนี้แหละครับผมแต่มันก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะโอเคนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับรักเหมือนเดิม